ดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเดมอนการ์ดี้กันอีกแล้ว วันนี้ ผมจะมารีวิวตัวละครในน่าจะ100คนพลังจิต แต่ว่าผมไม่รู้นะมันคือตัวอะไร ที่มันเขียนมันคือ The Boss ใช่วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้แหละ เราก็ไปด่าน นี้กันเลย ด่านน่องไก่ คือผมไม่ได้ดู100คนพลังจิตไง ผมแบบจำไม่รู้จากตัวละครอะไรเลย นอกจากม็อบกับไลเกนแค่นั้นแหละ ตัวละครตัวนี้เป็น5ดาวนะครับ ผมสุ่มได้ ผมเลยต้อง สุ่มได้แล้วเห็นมันเป็นตัวใหม่เลยเอามารีวิว ใช่ ย้ำด้วยนะครับ การรีวิวจะเป็นการรีวิวที่ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ ไม่เข้าใจก็ ไม่ต้องด่าก็ได้นะ เปิดเอฟเฟกต์อย่างน้อย เอาเป็นว่า ผมก็จะขอฟาร์มเงิน ก่อนเลยแล้วกันนะ นี่ผมก็ฟาร์มเงินมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ ผมก็จะ เริ่มวางตัวเลยแล้วกัน ก่อนอื่นนะ ขาย ไปวางไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ เรามาดูตัวละคร The Boss ของเรากันเลยดีกว่า skill แรกนะครับ มันจะเป็นแบบ ยังไงอะไรอ่ะ ยิงเหมือน เลเซอร์ไปนะครับ ประมาณเลเซอร์ ตัวนี้ พลังโจมตีขั้นยังไม่ได้อัพนะครับ เวล1พลังโจมตี620ระยะ50โจมตี6วิต่อการโจมตี1ที ตีเป็น AOE นะครับ แบบ circle แล้วก็อัพขั้นที่1นะครับ อัพขั้น500ไม่เพิ่มระยะไม่เพิ่มการโจมตีไม่ลดไม่เพิ่ม บวกพลังโจมตีไป720ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 1,340 นะครับ ระยะอยู่ที่50เหมือนเดิม วิธี ระยะเวลาการโจมตีอยู่ที่60วิ ไอ้6วิสิไม่ใช่60ขอโทษนะครับคือ ก็ยังไม่เปลี่ยนท่า อัพขั้นที่2นะครับ ใช้เงินอัพ 1,350 ไม่ระยะไม่เพิ่ม ระยะเวลาการโจมตีก็ไม่เพิ่ม เพิ่มแค่พลังการโจมตี 1,450 นะครับ ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 2,790 ระยะ 50 โจมตี 6 วิต่อการโจมตี1ทีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อนผมส่งรูป อัปเกรดขั้นที่3นะครับทุกคน ไอ้เหี้ยนี้แม่งก็ส่งรูปจังเลยนะขอโทษนะครับคือเพื่อนผมค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ อัปเกรดขั้นที่3นะครับระยะไม่เพิ่มการโจมตีไม่เพิ่มนะครับบวกเพิ่มแค่พลังการ เฮ้ยไม่ใช่สิ วิ ช่างมันเถอะ บวกพลังการโจมตีเพิ่ม 2,350 เปลี่ยนชื่อท่าเป็น เปลี่ยนท่านะครับเป็นบอส ช่างมันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วกู ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 5,000 โจมนี้พลังโจมตีเวลขั้น3เฮ้ยเดี๋ยว พลังโจมตีอยู่ที่ 5,140 ระยะ50โจมตี6วิต่อการ1โจมตี1ทีนะครับ นี่ครับนี่คือท่าที่2นะครับ เป็นการเหมือนรวบหินตบมือแล้ว ดันหินขึ้นมาบนฟ้าดันหินขึ้นมาแล้วก็ระเบิด อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับขั้นที่4อัปเกรดเป็น 1,650 นะครับ ระยะไม่เพิ่มการโจมตีไม่ เพิ่มเพิ่มแค่พลังโจมตี 2,750 นะครับ ตอนนี้พลังโจมตีที่ 7,890 ระยะ50โจมตี6วิต่อการโจมตี1ทีนะครับ โอเค อัปเกรดขั้นที่5นะครับ ทุกคน ใช้เงินอัปเกรดอยู่ที่ 5,000 ให้ 3,500 บวกระยะ20บวกการโจมตีเพิ่มอีก1วิ บวกพลังโจมตี 5,100 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่าด้วย เอาไปเลย ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 12,990 ระยะ70 ตี7วิต่อการโจมตี1ครั้งนะครับ โอเค ท่าใหม่นะครับ จะเป็นการที่ปล่อยลำแสง เลเซอร์ออกจากมือนะครับรัวๆใช่รัวๆเป็นเปลี่ยนเป็น LE แบบทรงกลวย อัปเกรดขั้นที่6นะครับ ใช้เงินอัปเกรด เสียงดังจังเลย ใช้เงินอัปเกรด 4,000 นะครับ ระยะไม่เพิ่มวิต่อการโจมตีไม่เพิ่มนะครับ บวกพลังโจมตี 5,200 นะครับ ตอนนี้ The Boss Up Max แล้วครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 18,190 ระยะ 70 ตี 7 วิต่อการโจมตี 1 ทีนะครับ ประมาณนี้เลย The Boss ของเรานั่นเอง นี่เอาว่าเรามาดู buff กันเลยดีกว่านะฮะ buff เออร์วินผมจะเวลประมาณ 82 นะครับ มันอาจจะ buff ไม่ได้เยอะ เพราะว่าผมไม่มี EXP มาอัพ กด buff เลย buff ไป buff ไป ตอนนี้ The Boss พลังโจมตี buff เออร์วินอยู่ที่ 54,570 ระยะ 70 ตี 7 วิต่อการโจมตี 1 ครั้งนะครับ นี่เป็นประมาณนี้เลย นี่นะครับ The Boss ประมาณนี้เลย เอาเป็นว่านะครับทุกคน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปแบบนี้ผมยังเกรงอยู่ อย่าว่ากันนะ